เดี๋ยวผม ผมมีเรียกค่าไถ่น้ำมันลมครับ ผมเปิดจอตังต่อตัง เจอวางอยู่บนโต๊ะนี่พอดีเลยอ่ะ เออตกอยู่เนี่ย โอ้มันมันได้กินเหล้า นักร้องเสียงใส เนี่ย นักร้องเสียงใส
มันบังเอิญว่าฉันไม่มีใครพอเธอดีกับฉันแล้วดูใจมาก รอให้เธอพูดก่อนรอให้เธอนั้นบอก
อ่า รถรถเทส อ่าน้องๆน่าจะทานเสร็จกันแล้ว ขอเชิญโรงเรียนแรกก่อนนะครับ ขอเชิญโรงเรียนแม่กื้นสามท่ามาก่อนเลยครับ มาโรงเรียนแม่กื้นสามท่าเลยครับ มามาข้างในเต็นท์ก่อนเลยนะครับ แม่กื้นสามท่านะครับ อ่าครับลำดับต่อไปนะครับก็ ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์มนตรีนะครับ กล่าว วัตถุประสงค์นะครับที่มอบทุนการศึกษานะครับในครั้งนี้ก่อนนะครับ เชิญครับ
ครับ สวัสดี คุณครู ท่านผู้ปกครอง แล้วก็น้องๆนักเรียนทุกคนครับ วันนี้เป็นวัน วันเด็กเนาะ วันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เรามีคำขวัญวันเด็กไว้ เราบอกพร้อมกันสิ รักชาติไทยใส่ใจโลกเก่งมากเอาปรบมือให้ตัวเอง ภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ก็อยากฝากนักเรียนทุกคนต้องช่วยผู้ปกครองให้ผู้ปกครองนั้นจะได้ไม่ต้องเอ่อเนาะเดือดร้อนมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นเด็กที่มีความประพฤตินะปฏิบัติดี
ให้เด็กๆทุกคนเนี่ยได้ระลึกถึงพระคุณของคุณพ่อคุณแม่และครูบาอาจารย์ให้มากๆเนาะอย่า ไปหลงผิดกับโทรศัพท์มือถือเยอะไปอย่างเงี้ยครับเขาเป็นสิ่งที่มอบความรู้ให้แต่สิ่งที่มอบความรักให้พวกเราจริงๆก็คือพ่อแม่เนาะพี่ก็อยากจะฝากน้องๆในปีใหม่ไว้เท่านี้ครับ
อ่าขอบคุณอ่าท่านประธานศิวะนะครับ อ่าแล้วนำต่อไปนะครับเราก็ จะมอบทุนการศึกษาเลยนะครับ เรามีคนนะครับคุณธิดาเดี๋ยวครับเดี๋ยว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 มอบครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคุณ เอา เออนะครับคุณช่วยจัดครับอ่าคุณจัดคุณคุณต้องออกไปเลยเออเป็นแถวเลยครับ โอเคลุกไปเลยลุกลุกไปเลยครับ ไม่อ่านชื่อละลุกไปเลยดีกว่า อ่าไปรับเลยนะครับอ่ารอเลยครับรอเลยไปเลยลุก แถวสองลุกแถวที่สองเลยลุก จอห์นนี่อองจอห์นนี่อองไปไอ เออนะครับ อากาศหนาวนะปีนี้อนุโลม อ่าข้างในข้างในนะครับวันจันทร์นะครับให้ลูกๆเอาซองนี้ไปรับ ไปรับทุนการศึกษาที่โรงเรียนนะครับข้างในเป็นซองเปล่านะครับ แล้วก็มีเอกสารด้านในนิดหน่อยนะครับให้ไปเอาใบเนี้ยไปรับ
นี่นะ มันมีใบนี่นะเอาไปที่โรงเรียน แล้วไปบอกครูว่าเนี่ยผมมารับทุน
อ่าข้างในข้างในจะมีนะครับติดต่อรับทุนนะครับเอาเอกสารนี้ไปให้คุณครูที่โรงเรียนนะครับวันจันทร์นะลูกนะ อ่านะครับ อ่า หนึ่งสองสามมอบเลยครับนี่ครับ
ตั้งใจเรียนนะเป็นเด็ก
เออครับรับพรจากผู้ใหญ่นะลูกนะ กลับมานั่งที่เลยครับ เอาง่ายๆเราเรียบง่ายนะครับเราไม่ต้องพิธีการเยอะนะครับมาเลยลูกอ่าถ่ายรูปครับถ่ายรูป อ๋อโอเค โอเคสลับโอเคไม่เป็นไร
ครับอ่าหน้าที่ได้ครับ
ภาพหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้องถ่ายให้ลูกหันหน้ามาไม่ใช่อันนี้อันนี้โรงเรียนอันนี้เราปัดไอ้แม่กษาอ่าใช่
พ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร พร้อมแล้วเอา
อ่าหนึ่งสองสามครับ อนาคตของชาติในข้างหน้านะครับนะอ้าวมาถ่ายรูปผู้ใหญ่ได้เลยครับ
ยาหมอตาใช่ไหมใช่ไหมครับ เดี๋ยวเอาไปนี้วันจันทร์เอาไปให้ครูนะ และปสี่ก็ โอ้เก่ง อ่า ขอบคุณเลย
อ่านะผมว่าอ่าชื่อไม่เป็นไม่เป็นไร
อ่ามอบเลย ครับ
อ่า เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพี่ถ่ายต้องน้องต้องพี่ถ่ายรูปให้
สุขภาพแข็งแรงเลย นะให้คุณครูสุขภาพแข็งแรง
อ่าครับ แม่จะเราอ่าใช่ครับ
จะเราเหรอ
เราจะเราครับใกล้สวนที่แม่จะเรานะครับ
สุขภาพแข็งแรงนะมีความสุขนะครับ ครับ
ขอบคุณ เดี๋ยวอ๋อครับอ๋อพูดอะไร
ครับขออนุญาต ท่าน ผู้มีพระคุณทุกท่านครับขออนุญาตเป็นตัวแทนของ ผู้ปกครองนะครับแล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็น โอกาสดีนะครับที่เป็นวันเด็กด้วยนะครับก็ ในนามของ ผู้บริหารโรงเรียนทุกโรงเรียนที่นี่นะครับ คณะครูทุกท่านนะครับ แล้วก็เด็กๆนักเรียนทุกคนที่มารับทุนวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ แบ่งปันนะครับ แล้วก็ให้โอกาส น้องๆนะครับ ที่มีโอกาสในการศึกษาซึ่งเป็น รากฐานสำคัญนะครับในการพัฒนา ชีวิตของเด็กๆ และก็ครอบครัวนะครับ วันนี้ก็ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของทุกท่านกราบขอบคุณ ทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพูดคำว่าขอบคุณพร้อมกันนะครับ อ่าหนึ่งสองสาม อ่าปีหน้านะครับถ้าเด็กๆยัง อ่าโอกาสนะครับก็จะได้รับทุนใหม่นะครับ เอาวันนี้พิธีการก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับอ่าไม่ยืดเยื้อนะครับ ถ่ายรูปไปถ่ายลงป้ายหน่อยลูกถ่ายรูปลง ไปรับนะครับอาหารอาหารอย่าเพิ่งรับลูกอาหารเดี๋ยว อ่าวันชนะมีวันชนะดูเก็บให้น้องเลยนะวันชัยวันชนะ ยาย่าเก็บให้น้องเลยครับ อ่าใครรับทุนเสร็จไปไปรับอาหารได้ลูกนะอ่าโรงเรียนไม่ขึ้นเอาไปซองไปให้พ่อแม่เลยนะครับ มารับอาหารนะลูกนะมารับอาหารเอาไปทานเล่นในสวนก็ได้นะครับ หรือว่า ท่านใดจะไปกิจกรรมที่อื่นต่อก็เรียนเชิญได้นะครับ นะ มารับอาหารไปกินที่บ้านนะลูกน้ำดื่มนะครับเรามีน้ำบริการด้วยนะครับ มีน้ำป่าน้ำแดงนะครับ มารับได้หมดเลยนะครับทุกท่านนะครับมารับได้หมดเลยนะครับ คุณเชิญไปรับอาหารได้ลูกนะ ระวังระวังด้วยนะครับระวังตกนะครับลงนะครับ <laughs> หมดแล้วที่มัธยมไม่ต้องได้หมดแล้วครับ ยาย่ายาย่าเก็บดีๆนะยาย่า ยาย่าเก็บดีๆนะ
เห็นดอกสะแบงบานแย้งอยู่ทางหน้าปี
ใครไม่ได้อาหารมาเอาครับมามา หารนะครับมาหยิบอาหารนะครับนะ
ได้แค่ถามข่าวส่งความคิดฮอดผ่านทางออนไลน์
เวลาจะไปจะนอนเลย ไม่ได้เลย
หน้าตา โอ้เอาความฝัน
รถไอติมมาจอดป่าไร่เหนือนะครับขอบคุณครับ หวังว่าปีหน้าฟ้าใหม่นะครับเราก็ จะเรียนเชิญนะครับคุณครูนะเรียนมารับทุนการศึกษานะครับสวนละออของเรานี่แจกทุกปีนะครับทุนการศึกษาในวันเด็กนะครับ เพราะว่าครับขอบคุณครับเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวปีหน้ารบกวนใหม่ครับผม ครับผมขอบคุณนะครับน้องต้องขอบคุณมากเลย โอเคครับ เล่นของเล่นฟรีครับ ใครว่างนะไม่รีบนะครับสนามเด็กเล่นนะครับสวนละออวันนี้บริการน้องฟรี ครูครูมารับด้วยนะครับ อ่าคุณครูอย่าลืมของนะครับคุณครูนะครับคุณครูมารับอาหารด้วยนะครับที่ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับนะครับให้กิจกรรมตอนนี้ ไปด้วยดีนะครับ อะไรอะไรกันตา อยู่นี่มาเนี่ยมามาเก็บเก้าอี้แล้ว เลงตาพี่ตู้ อยู่ใส